คนไข้ของหมอไปฉีดอัด Filler อย่างเดียว หน้าดูบาน แล้วคางมันดูหด มันเกิดจากอะไร และจะแก้ปัญหาเคสนี้ยังไง มีใครไหมที่รู้สึกว่าพอไปฉีด Filler มาแล้วหน้ามันดูบานออกมา แล้วคางดูหดสั้น มีปัญหาจากการฉีด Filler ช่วยคอมเมนต์มาเล่าใน TikTok หมอซีกันนะ ไปเตือนกันนะครับ หลายคนเข้าใจว่ายิ่งฉีดอัดหน้าเยอะๆ ฉีดใต้ตาฉีดโหนกแก้ม ฉีดกลางแก้ม ฉีดร่องแก้ม ยิ่งฉีดเยอะๆ ยิ่งสวย เป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องนะครับ นี่คือรูปที่คนไข้อนุญาตครับ คนไข้ก่อนมาเจอหมอซีไปฉีด Filler ใต้ตา ไปฉีด Filler โหนกแก้ม ไปฉีด Filler กลางแก้ม ไปฉีด Filler ร่องแก้ม เน้นการฉีด Filler อย่างเดียว คนไข้รู้สึกว่าหน้าดูบาน แล้วคางดูหดสั้น เพราะว่ายิ่งฉีดอัดเข้าไปทำให้หน้ามันดูบานออกมา แล้วคนไข้มีปัญหากระดูกคางหดสั้นครับ เลยทำให้หน้ายิ่งดูหดสั้นเข้าไปใหญ่ เคสนี้นะครับ หมอซีไม่ได้ฉีดอัด Filler เข้าไปครับ ทีมแพทย์หมอซีนั่งยิงซ่อมผิวชั้นบนเป็นชั่วโมงครับ ใครเห็นมิติหน้าของคนไข้สวยขึ้นบ้าง หมอซีใช้ Filler เสริมกระดูกที่สึกบริเวณคางครับ ใช้แค่ซีซีเดียวครับ ใช้ Filler เสริมตรงบริเวณร่องน้ำหมากข้างละ 0.5 ซีซี ใครเห็นรูปหน้าของคนไข้สวยขึ้นบ้างครับ ใครเห็นหน้าคนไข้ละมุนบ้าง ผิวเด้งมากนะครับ คางเปรียบเสมือนโงเห้งของผู้หญิงครับ ยิ่งคางละมุนสวย ยิ่งทำให้หน้าดูเด็กลงครับ ทุกคนต้องเตือนเพื่อนๆกันนะ ก่อนจะไปฉีดอะไรอัดหน้าเยอะๆ ขอให้ซ่อมผิวชั้นบนให้เด้งก่อนครับ ยิ่งเราซ่อมผิวชั้นบนให้เด้งเท่าไหร่ จะประหยัดการฉีด Filler ประหยัดการฉีดโบ ไม่ต้องไปอัดไขมันหน้าเสี่ยงหน้าล้นหน้าบวมหน้าไม่ธรรมชาติครับ เทคโนโลยีในการซ่อมผิวชั้นบนที่ดีที่สุดนะครับ คือ monopolar RF หรือคลื่นความถี่วิทยุขั้วเดียว เคสนี้ทีมแพทย์หมอซีนั่งซ่อมผิวชั้นบนเป็นชั่วโมง แล้วหมอมาแต่ง Filler ตรงขอบกระดูก 0.5 ซีซี ทำปีละครั้งครับ ยิ่งทำต่อเนื่องระยะยาวผลลัพธ์จะดีมาก หมอซีไม่เอาเงินไปจ้างดารา ไม่เอาเงินไปโฆษณา เอางบที่ต้องจ่ายค่าตัวดาราค่าโฆษณามาเพิ่มวงเงินให้คนไข้ ประหยัด budget 40% นะครับ กดที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ TikTok หมอซีครับ ทักหาแอดมินหมอว่าขอโควต้า 40% และถ้าใครมีเพื่อนๆที่คิดว่าจะได้ประโยชน์จากวิดีโอนี้นะครับ ช่วยแชร์วิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆกันหน่อยนะครับ